นายวีรพงศ์ ฤทธิ์รอด ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี คนที่ 52 ปฏิบัติหน้าที่วันแรกด้วยความเป็นสิริมงคล เข้ากราบสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่เมืองละโว ท่ามกลางการต้อนรับอย่างอบอุ่นจากหัวหน้าส่วนราชการ ภาคเอกชน และประชาชนชาวลพบุรี เมื่อวันที่ 11 ธันวาคม 2568 เวลา 8:11 น.นายวีรพงศ์ ฤทธิ์รอด ได้เดินทางเข้ารับตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี คนที่ 52 อย่างเป็นทางการ หลังได้รับพระบรมราชโองการโปรดเกล้าให้ดำรงตำแหน่งตั้งแต่วันที่ 7 ธันวาคม พุทธศักราช 2568 ที่ผ่านมา พร้อมด้วยคณะได้เดินทางเข้าสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำจังหวัดเพื่อความเป็นสิริมงคลในการปฏิบัติหน้าที่ โดยเริ่มต้นเข้ากราบสักการะหอพระไพรีพินาศบริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดลพบุรี พระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระปิยมหาราชรัชกาลที่ 5 ลงนามถวายความอาลัยแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงณห้องโถงชั้นหนึ่งอาคารศาลากลางจังหวัดลพบุรี จากนั้นได้เข้าสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในห้องปฏิบัติงานผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี และได้เดินทางไปกราบสักการะอนุสาวรีย์สมเด็จพระนารายณ์มหาราชณกลางวงเวียนเทพสตรี เจ้าพ่อศาลพระการณศาลพระการ พระที่นั่งดุสิตสวรรค์ธัญมหาปราสาทพระที่นั่งพิมานมงกุฎภายในพระนารายณ์ราชนิเวศ และได้เดินทางไปสักการะต่อยังศาลลูกศร พระนางจามเทวีณวัดพระนางจามเทวี หลวงพ่อแสงศาลหลักเมือง ศาลเจ้าพ่อปักจัน และในเวลาต่อมาผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีได้เดินทางกลับมายังจวนผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีเพื่อสักการะศาลพระภูมิ พระพุทธรูปประจำจวนผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีจากนั้นในช่วงบ่ายได้เดินทางออกไปยังโรงเรียนวินิตศึกษาในพระราชาอุปถัมภ์เพื่อเข้ากราบนมัสการพระธรรมาชิระสุนทร เจ้าคณะจังหวัดลพบุรีเจ้าอาวาสวัดกวิศลารามราชวรวิหารพระอารามหลวงจังหวัดลพบุรี เพื่อความเป็นสิริมงคลในการเริ่มต้นปฏิบัติหน้าที่พ่อเมืองลพบุรีและขอพรให้การบริหารราชการแผ่นดินเป็นไปอย่างราบรื่นเพื่อความผาสุกของพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดลพบุรี สำหรับประวัติการทำงานของนายวีรพงศ์ ฤทธิ์รอดดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีคนที่ 52 ปีพ.ศ. 2555 หัวหน้ากลุ่มงานสรรหาและประเมินบุคคลกองการเจ้าหน้าที่สำนักงานปลัดกระทรวงมหาดไทย พ.ศ.
2554 นักวิเคราะห์นโยบาย และแผนชำนาญการพิเศษ สำนักตรวจราชการและเรื่องราวร้องทุกข์ สำนักงานปลัดกระทรวงมหาดไทย ช่วยราชการกรมการปกครอง ปฏิบัติหน้าที่เลขานุการอธิบดีกรมการปกครอง พศ 2556 หัวหน้ากลุ่มงานอำนวยการสำนักงานจังหวัดเชียงใหม่ พศ 2557 หัวหน้ากลุ่มงานยุทธศาสตร์การพัฒนาจังหวัดสำนักงานจังหวัดลำปาง พศ 2558 ผู้อำนวยการส่วนกิจการพิเศษสำนักนโยบายและแผนสำนักงานปลัดกระทรวงมหาดไทย พศ 2559 ผู้อำนวยการส่วนยุทธศาสตร์ด้านความมั่นคงภายในสำนักนโยบายและแผนสำนักงานปลัดกระทรวงมหาดไทย พศ 2559 ผู้อำนวยการงานกลุ่มวางแผนอัตราคำสั่งกองการเจ้าหน้าที่สำนักงานปลัดกระทรวงมหาดไทย พศ 2560 นักวิเคราะห์นโยบายและแผนชำนาญการพิเศษ ปฏิบัติหน้าที่หัวหน้ากลุ่มงานยุทธศาสตร์การพัฒนาภาคตะวันออกสำนักงานปลัดกระทรวงมหาดไทย พศ 2561 ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านยุทธศาสตร์ นักวิเคราะห์นโยบายและแผนเชี่ยวชาญ ปฏิบัติหน้าที่หัวหน้ากลุ่มงานยุทธศาสตร์การพัฒนาภาคตะวันออกสำนักงานปลัดกระทรวงมหาดไทย พศ 2562 หัวหน้าสำนักงานจังหวัดน่าน พศ 2565 หัวหน้าสำนักงานจังหวัดเชียงใหม่ พศ 2565 รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ และปี พศ 2568 ได้ดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีคนที่ 55 ขอขอบคุณข้อมูลภาพข่าวจากน้องไปชลิตผิวผ่อง ประชาสัมพันธ์จังหวัดลพบุรี สุรเดชแก้วไพรบรรณาธิการข่าวลพบุรี Tv.4.0 ติ๋มบัวทองข่าวโซเชียลและบันทึกภาพ แต่งลานพิธีกรภาคสนาม ทิวากรสงวนพวกที่ปรึกษาณเดชน์ลพบุรีTv.4.0 รายงาน
ลพบุรีทีวี ทีวีข่าวสาร สาระและอาชีพ เราชมลพบุรีทีวีได้ทั่วโลกทาง Facebook Fanpage โดยพิมพ์ลพบุรีทีวี ชมย้อนหลังได้ทุกเวลา ใครๆก็ดูลพบุรีทีวีกันทั้งนั้นล่ะ
ใครๆก็ดูลพบุรีทีวีกันนั่นแหละเฮ้